สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวสวนสนุกที่ไทเปนะคะเดินทางจากไทเปเมนโดย MRT สายสีแดงลง R15 เจียนฐานนะคะ หลังจากนั้นออกประตู 3 ต่อด้วยรถเมล์ค่ะ รถเมล์ก็สามารถขึ้นได้หลายสายนะคะ แต่ว่านันจังจะมาบอกคร่าวๆค่ะ รถเมล์ที่นันจังขึ้นประจำเวลาไปก็คือ รถเมล์สาย 41 และรถสีแดง 30 ต่อด้วยมินิบัส 8 ค่ะ ส่วนค่าเข้านั้นก็แสนถูกมากค่ะ 200 บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน หรือถ้าใครไม่อยากซื้อบัตรก็เข้าไปได้เหมือนกันค่ะ ใช้บัตร Easy Card กันง่ายๆไปเลย เล่นเครื่องเล่นหนึ่งอย่างก็คิดแค่ 20 เท่านั้นเอง แต่สำหรับนันจังวันนี้นั้นมาฟรีค่ะบริษัทที่นันจังทำงานอยู่เขาพามาเที่ยวพร้อมแจกคูปอง 1,000 บาทค่ะ เข้าไปแล้วก็สามารถเล่นได้ทุกอย่างเลยค่ะ ส่วนคูปอง 1,000 ที่เขาแจกนั้นก็สามารถซื้อของข้างในได้เลยค่ะ ส่วนคูปอง 1,000 ที่นันจังได้นั้นนันจังก็ซื้อของในเซเว่นกลับหอค่ะสำหรับใครที่อยากเล่นไม่หวาดเสียวมากก็ไปได้เลยค่ะ เพราะว่ามันไม่แพงจนเกินไปแล้วก็เดินทางสะดวกด้วยสำหรับนันจังวันนี้ก็เล่นไม่คุ้มหรอกค่ะเล่น 3 อย่างเอง วันนี้เป็นวันที่นันจังดีใจมากเลยนะคะ ได้ถ่ายรูปกับประธานบริษัทค่ะ เขาก็มีจ้างนักร้องมาให้เราฟังด้วยนะคะ พร้อมด้วยจุดพลุค่ะ ทุกคนไปดูกันเลยค่ะ สวยไหมคะทุกคน บ๊ายบาย